ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ
มีความสุขกันทุกคน วันนี้ก็อากาศก็สดชื่นดี ตื่นเช้าขึ้นมา วันนี้วันที่ ยี่สิบเท่าไหร่เจ้าคุณ <coughs> ฮะ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสาม อาทิตย์เดียว วันที่สามสิบก็จะได้ทำพิธีบวงสรวงบูชาภพภูมิสถานที่แม่พระธรณี ก็ ดวงวิญญาณภพภูมิต่างๆที่อาศัยอยู่ณสถานที่ที่จะสร้างเจดีย์ บอกกล่าวบอกกล่าวเจ้าบ้าน ญาติโยมท่านใดมีโอกาสก็มาร่วมทำพิธีบูชาบวงสรวงกัน ก่อนที่จะได้ เสาเข็ม สร้างพระมหาเจดีย์เมตตาหลวงที่พวกเราร่วมแรงร่วมกายร่วมใจทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังทุนทรัพย์มาช่วยกัน มาช่วยกันทำก็จะได้เริ่มก็จะได้เริ่มญาติโยมท่านได้ปรารถนาที่จะตั้งโรงทานก็มา ทำโรงทานที่โน่นเลยที่ลานเจดีย์ วันนี้ชีเรา หลังจากรับประทานข้าวปลาอาหารเสร็จ ช่วยกันไปทำความสะอาด สายผ่านลำเลียงที่นายช่างใหญ่ชัยยุทธท่านเอามาให้ ปูที่ ลานลงธรรมลานลงทาน เพราะว่ายังความสะอาดขี้ฝุ่นต่างๆยังเกาะอยู่เยอะอยู่ พากันเอาแปรงไปขัด ไปขัดเอาแฟบไปล้างจะได้ปูสาดปูเสื่อได้นั่งสะดวกสบายกัน ยังเหลืออีกสองคันรถถึงจะเต็ม เราไปทำความสะอาดส่วนที่เอามาก่อน หลายสิ่งหลายอย่าง ลงทานก็ กำลังจะเรียบร้อยดีถ้าฝนฟ้าไม่ตกก็ไม่ได้ลำบากถ้าฝนฟ้าตกถ้าไม่มี เสื่อยางสาดยาง สายผ่านก็ลำบาก เพราะว่า ดินอาจจะเละ การพวกเราได้ร่วมกันได้ช่วยกันใครมีผลหมากหลักไม้ก็เอามาได้วันที่ยี่สิบเก้าวันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ได้ทำพิธี เหมือนกับเราไป ที่ไหนที่ไหนแต่ละที่ก็มีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้าน บ้านแต่ละหลังทหารแต่ละสถานที่ก็มีคนอยู่ดูแล เราก็บอกก็กล่าว มาก็บอก กลับก็ลา บอกกล่าวบอกลากันไม่ใช่ว่าไป แบบ ทำอะไรตามอำเภอใจไม่ได้เหมือนพระเหมือนชี มาวัดก็มาบอกกล่าว คนอยู่วัดมาบอกกล่าวท่านเจ้าอาวาสมาบอกกล่าวท่านเจ้าคุณไม่ใช่อยากจะมาก็มาอยากจะอยู่ก็อยู่อยากจะไปก็ไป เหมือนกับไม่มีขื่อไม่มีแปร จะเอาตั้งแต่ทำ ไอ้สิ่งพวกนี้ทำยังปฏิบัติไม่ได้มันจะไปรู้ทำได้อย่างไร ความอ่อนน้อมถ่อมตนความเสียสละ ละกิเลสขัดเกลา การเจริญสติ เราต้องมาดูมาทำความเข้าใจมาศึกษามาค้นคว้า ใจของเราเป็นอย่างไรมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีพรหมวิหาร มีความเสียสละฝักใฝ่เรามีความขยันหมั่นเพียรเพียงพอหรือไม่ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเอื้อกันหมดเอื้อกันอยู่ เพราะว่าสภาพใจของทุกคนนั้นแต่เดิมนั้นสะอาดสะอาดแล้วก็บริสุทธิ์ เพราะความไม่รู้ความหลงทำให้เกิด เพียงแค่การมาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์ก็มาสร้างกายเนื้อปิดกั้นดวงวิญญาณเอาไว้ วิญญาณยังเกิดต่ออีกความคิดของเรานั่นแหละ ซึ่งเป็นฝ่ายรูปฝ่ายนามมีกันหมด เป็นเช่นแต่ว่าพวกเราจะเจริญสติเข้าไป เห็นเหตุเห็นผลตามดูเหตุดูผลชี้เหตุชี้ผลได้หรือไม่เท่านั้นเอง ถ้ายังไม่ถึงเวลาก็ยังไม่เข้าใจถ้าวิบากกรรมไม่คลาย ถ้าวิบากกรรมคลายอยู่คนเดียวก็ต้องรู้ ใจของเราเป็นอย่างไรเราจะแก้ไขใจของเราเป็นอย่างไร อะไรคือกิเลสอะไรคือใจ ทำไมใจถึงเป็นทาสของกิเลสทำไมใจถึงหลง ลักษณะของสติรู้ตัวเราได้สร้างขึ้นมาให้ต่อเนื่องแล้วหรือยัง ความเสียสละการฝักใฝ่การสนใจของเรามีแล้วหรือยัง กิเลสหยาบเป็นอย่างไรกิเลสละเอียดเป็นอย่างไรเหมือนกับต้นไม้มันก็มีทั้งกระพี้ทั้งแก่นทั้งเปลือกอะไรเป็นกระพี้อะไรเป็นเปลือกอะไรเป็นแก่น เราก็ต้องดูต้องรู้ ต้องศึกษาทำความเข้าใจแล้วก็ทรงเอาไว้ไม่ให้หลงไม่ให้ยึด ถ้าเราจะเอาตั้งแต่ทำแต่กายเราไม่ดูแลรักษากายของเราก็เป็นก้อนโรคเดี๋ยวก็เป็นทุกข์เป็น โน่นเป็นนี่เราก็ดูแลรักษาเขาไปจนกว่าเขาจะแตกจะดับนั่นแหละ นี่โอกาสโอกาสเปิดการเวลาเปิดสถานที่เปิด เรามีโอกาสได้ทำบุญ บุญสมมุติเราก็ทำการขัดเกลากิเลสตัววิมุตติตัวใจเราก็พยายามขัดเกลากิเลสของเรา โอกาสเปิดการเวลาเปิดอยู่ตลอดเวลาถ้าคนเรารู้จักเอารู้จัก ทำความเข้าใจ พระเราก็เหมือนกันชีเราก็เหมือนกัน ก่อนที่จะขบจะฉันเราก็ต้องดูรู้ว่ากายของเราหิวรู้ว่าใจของเราเกิดความอยาก เราจะเอาอาหารมาให้กายของเรา ด้วยสติด้วยปัญญาอย่างไรใจถึงปกติ ความเกิดเขามีมานานความอยากเขามีมานาน เกิดตรงไหนอาการเป็นอย่างไร กำลังสติของเรามีไม่เพียงพอก็ควบคุมไม่ได้ก็อบรมใจไม่ได้ เพียงแค่การเจริญการสร้างให้ต่อเนื่องก็ก็ยังยากอยู่ ยังพากันไม่สนใจฝักใฝ่ตรงนี้จะเอาตั้งแต่ทำอย่างเดียว ช่วงใหม่ๆก็ตัวใจมันก็วิ่งพล่านไปทั่วนั่นแหละเขาเรียกว่า มันไปเร็วยิ่งกว่าลิงซะอีก ก็วิ่งไปโน่นวิ่งไปนี่ เหมือนกับนักโทษฉกรรจ์ เราต้อง ใช้โซ่ผูกอย่างแรงสติผูกเอาสมถะมาผูก แล้วก็เจริญพรหมวิหารเข้าไปทดแทน แก่ลำกิเลส มันหลง จากจากความไม่มีมันหลงมาทำให้มี เราก็ต้องมาเจริญสติคลายเอาออกให้หมดเข้าไปกลับสู่ความไม่มี จากความไม่มีก็ มีให้เป็นด้วยสติด้วยปัญญาด้วยเหตุด้วยผล ท่านถึงบอกให้รอบรู้ในกองสังขารให้รอบรู้ในดวงวิญญาณให้รอบรู้ในโลกธรรม ทุกอย่างทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ทุกชีวิตจนกระทั่งหมดลมหายใจอยู่ที่ตัวของเราทั้งนั้น ทำงานทำภารกิจ ของเราให้จบ กิเลสมันก็ไม่ได้เลือกกาลเลือกเวลาเหมือนกัน สักหน่อยก็ได้พัดพากจากกันไม่ได้พัดพากจากกันตอนเป็นก็ต้องได้พัดพากจากกันตอนตายเกิดเท่าไหร่ตายหมด ตายทั้งเนื้อทั้งหนังแต่จิตวิญญาณนี่สิ เขาเกิดอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาไม่รู้ทักกี่เที่ยวทักกี่เรื่อง ขันธ์ห้าผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจของเราได้อย่างไร เราไม่แยกไม่คายไม่ตามดูชี้เหตุชี้ผลเขาก็ไม่ยอมเหมือนกัน เพราะเขาอยู่ด้วยกันมานาน ทุกคนก็มีบุญอยู่แล้วถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ทุกคนก็มีวาสนากันหมด แต่อาจจะต่างกันเราก็มาสร้างขึ้นมาใหม่ สร้างอะไรที่เป็นอกุศลเราก็ละอะไรที่เป็นกุศลเราก็เจริญ สูงขึ้นไปก็ไม่ยึด ก่อนที่จะไม่ยึดได้เราก็ต้องแยกภายในให้ได้แยกขันธ์ห้าให้ได้แยกรูปแยกนามให้ได้ตามดูให้ได้ตัวข้างใน ที่หลวงพ่อย้ำให้เจริญสติเข้าไปรู้กายก็ลึกลงไปก็ให้รู้ถึงใจ จัดการกับตัวใจของเราให้ได้ ทำเอา อย่าว่าไม่ทำ พ่อก็พูดให้ฟังทุกวันของเก่านี่แหละแต่พวกท่านไม่ไปทำให้ต่อเนื่องกันเอง จะไม่ได้รู้กลัวจะไม่เห็นกลัวจะไม่ได้คิดกลัวจะเสียเปรียบกิเลสคนโน้นกิเลสคนนี้ ไม่ประหัตประหารกิเลสของตัวเราให้มันเหือดให้มันแห้ง มีแต่เรื่องของคนอื่นไม่มีเรื่องของตัวเองคนโน้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ นั่นเป็นเรื่อง เอาภายในของเราให้จบ จบแล้วก็ อนุเคราะห์เกื้อหนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ประคับประคองกันไปจนกว่าจะถึงฝั่ง ใครถึงช้าก็ พยายามใครถึงเร็วก็ ขยัน บุญภายนอกเราก็ทำบุญภายในเราก็ทำควบคู่กันไปทั้งภายนอกภายใน เราตั้งกองบุญเอาไว้ทุกที่ บุญสมมุติเราก็พยายามทำ เดี๋ยวนี้ก็พาพี่พาน้องทำ หาเจดีย์ใหญ่ ไปได้สักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สถานที่เราก็ขุด คลองล้อมรอบน้ำเต็มเปี่ยมสวยงามแล้ว บดอัดเรียบร้อย ต้นดอกไม้ก็ปลูกเต็มหมดแล้ว กะว่าให้ดอกไม้ออกดอกทันฉลองสมโภชมหาเจดีย์ภายในห้าปีห้าปีหรือสิบปี ให้อยู่ในสวนดอกไม้ให้อยู่ในสวนประวัติศาสตร์ ฝากเอาไว้พวกเราจากไปคนรุ่นหลังก็มาสานต่ออย่างสวนมะลิวันคุณแม่มะลิวัน ท่านได้ถวายที่เอาไว้ก่อนที่ท่านจะหมดลมหายใจ ทุกคนก็ได้มาอาศัยอานิสงส์ของท่านพวกเราก็ได้มีโอกาสได้ปลูกต้นไม้ไม้ดอกไม้หอมไม้ประดับพระ พระสงฆ์องค์เจ้าก็ได้อาศัยอย่างนั้นแหละผู้มีบุญก่อนที่จะไป นี่ก็ได้ฝากเอาไว้ ให้ทุกคนเป็นสมบัติของส่วนกลางเป็นสมบัติของทุกคน พวกเรามีโอกาสมาสร้างสารต่อพวกเราจากไปคนรุ่นหลังก็จะมาสานต่ออีกไม่จบไม่สิ้น โอกาสก็ขอเชิญพี่น้องเรามาร่วมกัน อย่าว่าไม่ทำ ทำมากก็เป็นของเราทำน้อยก็เป็นของเรา ถึงกายของเราไม่ได้มาร่วมก็น้อมใจเข้ามาอนุโมทนาสาธุเราก็มีส่วนแห่งบุญ นะตั้งใจรับพรกัน ยะถาวริวหาปูราปริปุเรนติ สาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัจฉิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา เฮ วันชันโดสัพพะโร โค วินาศ เตภวันวันดารายโย สุขีทีคายโก หนัสสีลิสนิจังวุธาปจายโน โรธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง อาลังภวตุสัพพมังคลังวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธา ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ตุสัพพเทวตาสัพพ มานุภาเวนะสัทธาโสทิ สัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา กานุ ภาเวนัสัทธาโสที ภาวันตุเต ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจของตัวเราเองให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาท่านได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยังตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่โน่น ที่หลวงพ่อย้ำต้องยังตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ลักษณะของการเจริญสติความรู้สึกรับรู้เวลาลมหายใจเข้ามีความรู้สึกรับรู้อยู่เป็นอย่างนี้ ลมหายใจออกมีความรู้สึกรับรู้อยู่เป็นอย่างนี้ ทำยังไงเราถึงจะรู้ให้ต่อเนื่องแล้วก็รู้จักเอาไปใช้เอาไปรู้เท่าทันใจไปควบคุมใจไปอบรมใจ ทำไมใจถึงเกิดลักษณะใจที่ไม่มีกิเลสเป็นยังไงใจที่ไม่เกิดเป็นยังไงความคิดที่เกิดจากใจเป็นกุศลหรือว่าอกุศลเป็นเรื่องอดีตหรือเรื่อง อนาคตหรือว่าเป็นกลางๆไอ้ความคิดที่เราไม่ตั้งใจคิดซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมด้วยกัน ทำไมใจของเราเข้าไปรวมทำให้เกิดอัตตาตัวตนกายก็หนักใจก็หนักมีหมดอยู่ในกายของเรา เพียงแค่เราเจริญสติให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยง แล้วก็มีศรัทธาน้อมใจของเราเข้ามา เน้นสติลงที่กายของเราให้ได้ รู้เห็นความเป็นจริงภายในใจของเราให้ได้ตามดูรู้ทุกเรื่องตั้งแต่ต้นเหตุกลางเหตุปลายเหตุ เราก็จะเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ว่าท่านสอนเรื่องอะไรคำว่าอัตตาอนัตตาของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไร แยกรูปแยกนาม อริยสัจความจริงอันเปิด ประเสริฐสีในกายของเราเป็นอย่างไร กิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นอย่างไรมีหมดเลย อยู่ในกายของเรา ขอให้เรามีกำลังสติเข้าไปดูรู้ให้ทันรู้ไม่ทันก็เริ่มใหม่เพียงแค่การเจริญสติเราก็ทั้งยากอยู่ ก็ต้องประคับประคองกันทุกคนก็มีบุญทุกคนก็สร้างบารมีกันมาเกือบเต็มแล้วบารมีทางสมมุติแต่กำลังสติที่จะเข้าไปแยกรูปแยกนามเห็นเหตุเห็นผลชี้เหตุชี้ผลซึ่งเป็นความคิดซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมตรงนี้มีไม่เพียงพอ ก็ต้องพยายามนะไม่ว่าพระว่าโยมมาชีเป็นเรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของคนอื่นเรารู้วิธีการแล้วแนวทางแล้วทุกอิริยาบถตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตากระทบรูปใจเป็นอย่างไรหูกระทบเสียงใจเป็นอย่างไร เราต้องการสิ่งโน้นต้องการสิ่งนี้แต่อย่าให้ใจของเราเกิดความอยากความเป็นเป็นตัวบงการจงเอาด้วยปัญญา ทำด้วยปัญญาอยู่ด้วยปัญญารับผิดชอบด้วยปัญญาล้วนๆแต่เราต้องคลายใจของเราให้ ให้ให้รับรู้เสียก่อนแล้วก็ดับความเกิดใจของเราให้มันสนิทแล้วก็วางใจให้เป็นอิสรภาพมองเห็นหนทางเดินว่าจะได้กลับมาเกิดไม่กลับมาเกิดกัน พูดง่ายอยู่แต่การลงมือเนี่ยมันยากยาก แต่ต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียรจริงๆความเพียรเป็นเลิศจริงๆถึงจะเข้าถึงจุดหมายตรงนี้ได้แต่ก็อย่าไปทิ้งในการทำบุญให้ทานน้อมใจของเราเข้ามาแก้ไขใจของเราอยู่ตลอดเวลาสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนกันนะ กันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจให้ได้ทุกอิริยาบถนะ ญาติโยมเราก็พากันไปรับประทานข้าวปลาอาหารที่โรงทานนะมีผู้ใจบุญทำโรงทานรอรับพวกเราอยู่ พวกชีของเราหรือว่าฆราวาสญาติโยมที่อยู่วัดก็ไปช่วยกันทำความสะอาดล้าง สายพานให้หน่อยนะ เอาแป้งไปขัด น้ำไปฉีดนี่